จะเปิดตัวหนังแบบธรรมดาธรรมดานี่ก็จะเสียชื่อขุนพลเพลงใต้นะคะงานนี้เอกชัยศรีวิชัยค่ะเล่นใหญ่เลยนะคะจัดโนรามารำโชว์กันกลางโรงภาพยนตร์ซะเลยอันนี้ก็เป็นกิมมิกนะคะเปิดตัวหนังเรื่องใหม่ค่ะที่เอกชัยศรีวิชัยนะคะกำกับแล้วก็แสดงเองค่ะเรื่องนี้นะคะเหมยบนบาปสาปแช่งค่ะก็เป็นหนังสยองขวัญเรื่องแรกนะคะที่พี่เอกชัยเขาทำใช้ทั้ง CG เทคนิคแต่งหน้าร่วมกันค่ะว่าด้วยเรื่องของความเชื่อนะคะของคนใต้ถึงการบนบานศาลกล่าวกับโนราค่ะถ้าใครจำได้นะคะนี่เป็นหนังในจักรวาลโนราเรื่องที่3ของพี่เอกชัยแล้วถัดจากเรื่องแรกนะคะก็คือเซอร์และก็โนราที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้และคำวิจารณ์ค่ะเซตนักแสดงคนใต้มาเต็มนะคะพระเอกนี่เป็นคุณซีศิวัฒน์นะคุณกวินภพ
ใช่ครับ แต่ว่างานนี้ไม่ได้มานะฮะติดภารกิจหน่อยพี่ซีเป็นคนหาดใหญ่
นะคะแล้วก็มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นด้วยมีสนเดอะสตาร์ค่ะคนนี้ก็ฝีมือดีทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีนักแสดงน้องใหม่ด้วยเด็กปั้นของพี่เอกชัยนะคะมังกรบาฟิสโลเปาโลนะคะเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีค่ะคนนี้เขาเรียกว่ามาแปลกหน่อยเนาะเป็นเลือดอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ไปเจอตัวจาก TikTok นะมังกรฟาบริโชเนี่ยนะฮะแล้วก็เลยชวนมาเล่นด้วย
ค่ะ
บอกว่ามีฉากเล่นโนรานิดหน่อย แต่ว่าเล่นเรื่องนี้เจ้าตัวก็เลยบอกว่ากลายเป็นว่าเฮ้ยสนใจวัฒนธรรมใต้ไปเลยฮะ
ก็เลยว่าเรียกว่ามาเปิดตัวแสดงหนังด้วยนะคะแล้วก็เรียนรู้ศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มากขึ้นได้ด้วยค่ะ
ที่ผมได้รำเนี่ย มันจะเป็น ทับครับส่วนใหญ่ที่จะได้รำก็รำประมาณก็รำเหมือนคนที่รำไม่ค่อยเป็นแต่อยากรำอะไรประมาณนั้นครับผมก็ดูแล้วก็ว่ามันเป็นยังไงเขาทำผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเอ้ย อะไรมโนราเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเป็นแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพิธีกรรมตัดจุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าจริง ๆ แล้ว ใครถนัดอะไรก็ทำสิ่งนั้น คนใต้ปรุงอาหารใต้ ก็ปรุงสิ่งนั้น แล้วก็ทำสิ่งนั้นเพื่อให้คนภาคอื่นได้รู้ เมื่อมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ คนใต้รู้จักอีสานดี อีสานรู้จักคนใต้ดี รู้จักภาคเหนือภาคกลางดี ผมว่าสังคมมันจะแข็งแรง นะสังคมมันจะแข็งแรง เพราะเราจะรู้จักกันหมด เรารู้จักความเป็นไทยในแต่ละภูมิภาคหมด เสร็จแล้วทีนี้ ภาพยนตร์เนี่ย ความท้าทายคือผมว่าพี่เอกชัยเก่งนะ แล้วก็ทีม ใครที่ทำหนังเกี่ยวกับบ้านๆอย่างเงี้ยคือผมว่าเก่งคือ เราต้องถ่ายทอด ความ ตัวตนของตัวเองจริงๆอ่ะบวกกับจินตนาการที่ไม่เกินจริงจนเกินไปนะให้มัน smooth ให้มันแบบ บันเทิงได้ สาระมีบันเทิงได้
ปัจจุบันนี้ผมมองว่า ภาคมันไม่ใช่เป็นประเด็น มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าทุกคนเป็นคนไทยเหมือนกันจะเกิดภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ยิ่งภาษายิ่งไม่เป็นตัวกำหนดเลยวันนี้ ผมเชื่อว่า คนภาคอีสาน ก็เห็นเต้นกับเพลงใต้อยู่คนใต้ก็เต้นกับเพลงอีสานอยู่ ก็คนใต้ก็เปิดหมอลำก็เต้นกันอยู่ นี่แหละ มันเป็นความปรารถนาของพี่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาผมเคยพูดว่า อยากให้มนต์เสน่ห์ของดนตรีบทกวีภาษาถิ่นอยากให้คนทุกภาครักกันเชื่อมสัมพันธ์โดยศิลปะ
โอ้โห แค่ตัวอย่างแอบตกใจแล้วนะคะ ก็เป็นหนังสยองขวัญละค่ะ บวกกับเรื่องนี้นะคะ ได้ distributor พาหนังขายต่างประเทศด้วย ก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะเหมยค่ะ ปิดดีลไปแล้ว 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ลาว เมียนมาค่ะ แล้วก็พี่เอกชัยบอกเลยนะคะว่ากว่าจะได้ขนาดนี้ยากเหมือนกัน เพราะลำพังแค่หนังนะคะ เป็นคนทำหนังเนี่ยยากแล้ว การจะไปขายเปิดตลาดเองเป็นเรื่องที่ลำบากจริงๆ ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ก็เรื่องนี้โชคดีค่ะ มีคนช่วยเลยไปได้ ซึ่งจากใจจริงเลยนะคะ บอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยคนทำหนังกันหน่อยค่ะ จะได้ลดต้นทุนนะคะ ส่งหนังขายตามตลาดหนังด้วย เพิ่มโอกาสหนังไทยให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้กระแส local content กำลังเป็นที่ต้องการค่ะ ก็เลยต้องเร่งทำกัน ส่วนโปรเจกต์ต่อไปของเอกชัยศรีวิชัยไม่ใช่แค่จักรวาลโนราแล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปเป็นหนังนะคะแนวแอคชั่นเลยค่ะ คือเรื่องลากพระนะคะที่อิงมาจากประเพณีชักพระของภาคใต้ค่ะ แล้วก็มีหนัง comedy อีกเรื่องหนึ่งที่หยิบวรรณกรรมคำผวนนะคะ อย่างสัพลิ้นหวนเนี่ยนะคะ มาทำด้วยก่อนที่จะไปลุยโปรเจกต์หนังภาคเหนือต่อค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ จากภาคใต้พี่เอกชัยคือขยันมากจริงๆคุณกวินภพ่
ใช
ยังไงไปภาคเหนือได้ด้วย
เพราะจริงๆพี่เอกชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาคุ้นเคยกับวัฒนธรรมถิ่นไม่ใช่แค่ภาคใต้จริงๆหนังอีสานพี่เอกก็เคยทำและในฐานะความเป็นนักร้องพี่เอกเนี่ยร้องเพลงอีสานได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเหนือก็ไม่พ้นมือเหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆซึ่งอย่างเรื่องนี้เองคุณผู้ชมฮะคุยกับพี่สนเขาก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยขนาดเขาคนใต้เนี่ยเขาเพิ่งรู้เหมือนกันนะเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องของความเชื่อวัฒนธรรมคนใต้เนี่ยมีอย่างนี้ด้วยอย่างเหมยออกเสียงยากหน่อยเหมยใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อบนบานศาลกล่าวเนี่ยมันก็มีทั้งเหมยห่อแล้วก็เหมยปากเหมือนกับการพูดแบบพูดเหมือนบน
ค่ะ อืม
ปากเปล่ากับการพูดแบบผ่านแบบมีกระทงมีห่ออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้แบบอ๋อตัวเองก็ได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมภาคตัวเองนะ
ค่ะเออ
ผ่านหนังด้วยเหมือนกันนะฮะ